นะครับ โอเคนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราบูมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราอยู่ในสภาพนี้นะ กลับหลังหันถอยหลังขึ้นมา ใช่ไหมครับหรือจันตุ้ยครับหรือเดินหน้า กลับหลังหันแล้วเดินหน้าใช่ไหม แล้วเราจะบันทึกภาพนี้ไว้ จะอยู่ในหนังสือรุ่นของเราตลอดไปนะครับไม่ต้องขยับนะบูมเสร็จแล้วนะ อาร์ตถ้าพร้อมเต็มที่เลยนะพี่ เอาให้ได้ถึงฝั่งนู้นอ่ะ
บูมพ่อขุน39รอบพร้อม บูมพ่อขุน39รอบพร้อม3 4